ครับ วันนี้จะมาพามาชมกุ้งฝอยนะครับ เลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อซีเมนต์นะครับ คือระบบยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ ตอนนี้มีเพียงแค่บ่อปูนก่อขึ้นมาด้วยอิฐบล็อก แล้วก็ดูดน้ำจากน้ำในสระขึ้นมานะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่นี่มีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเข้ามาไม่ถึง อยู่ในไร่ครับ ไฟฟ้ามาไม่ถึงเลยต้องติดแผงโซลาร์เซลล์แล้ว ดูดน้ำขึ้นมา ดูนะครับ กุ้งฝอยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาทานอาหารเลยนะครับ กินอาหารโดยใช้อาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดปลานิลขนาดเล็กนะครับ ชนิดลอยน้ำนะครับ ก็เลี้ยงมาประมาณ สัปดาห์กว่าสองสัปดาห์แล้วนะครับ ดูนะครับ อยู่ในขอบขอบปูนนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ลอยอยู่ในผิวน้ำนะครับ เต็มเลยนะครับ ประมาณ เก้าร้อยถึงพันตัวนะครับ โดยได้พันธุ์มาจากธรรมชาตินะครับ กุ้งฝอยธรรมชาติ ต่อมานะครับ ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็เอามาปล่อยลงบ่อ ช่วงแรกเขากำลังปรับสภาพน้ำนะครับ ปรับเข้าปรับตัวเข้ากับสภาพน้ำ ก็เลยไม่ค่อยเห็นขึ้นโผล่ขึ้นมาผิวน้ำให้เห็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาได้ทำการปรับตัวปรับเข้ากับสภาพน้ำแล้วนะครับ เลยโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ กินอาหาร เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้ ประมาณเที่ยงตรงนะครับ โดยหว่านอาหารไปชุดแรกก็คือขึ้นมากินแล้วนะครับ แต่ช่วงแรกๆที่เราเอามาปล่อยนะครับ เราอย่าเพิ่งให้อาหารนะครับ เพราะว่ากุ้งเขายังไม่กินอาหารนะครับ เพราะว่าเขายังไม่คุ้นเคยกับสภาพน้ำที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนะครับ ปล่อยไว้ในบ่อ ก็คือให้เขาปรับตัวเข้ากับน้ำแล้วถ้าเขาลอยตัวขึ้นมาให้เห็นแบบเนี้ยบนผิวน้ำอย่างเงี้ย ก็คือเขาพร้อมที่จะทานอาหารแล้วนะครับ พร้อมที่จะกินอาหารเม็ดเราแล้ว สูตรผมก็คือผมทฤษฎีผมคิดเองนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกนะครับ ผมก็ปล่อยกุ้งลงไปประมาณสัปดาห์แรก แต่ยังไม่ให้อาหารนะครับ ก็คือรอให้เขา ปรับตัวเข้ากับ สภาพน้ำของเราก่อนนะครับ โดยสภาพน้ำของผมก็คือใช้น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็คือ อี เอ็ม นะครับ ที่ผมทำการหมักไว้ เติมลงไปนะครับ นี่ครับ ที่หมักไว้ในขวดในขวดนะครับ ส่วนในถังนั้นก็คือ น้ำหมักจาปลวกนะครับ เอาไว้ ใส่ ให้เกิดเห็ดโคนนะครับ ใส่โคนต้นไม้ใส่อะไรก็ได้ มันจะได้เพิ่ม จุลินทรีย์ย่อยสลายง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้ จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ เทลงประมาณวันละขวดลิตรนะครับนะขวด ขวดโค้งนะครับ ลิตรกว่า เทจนแบบน้ำมันจะขึ้นใสๆแล้วออก ดำๆนะครับ ช่วงแรกน้ำมันจะขุ่นมากเลยนะครับ มันจะออกแบบ น้ำขุ่นครับ จะออกแบบสีเหลืองๆ ไม่ค่อยใสแบบนี้นะครับ แต่นี้เริ่มเป็นสีเขียวเริ่ม มีความใสหน่อยนิดนึงแล้วนะครับ กุ้งเขาก็ปรับสภาพได้ก็ขึ้นมาบนผิวน้ำให้เราเห็นนะครับนี่ครับติดอยู่ในขอบ ขอบปูนนะครับ เต็มเลยครับ นี่ครับลอยอยู่ นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มให้อาหารนะครับ ให้อาหารโดย ผมลองขั้นตอนแรกก็คือการให้อาหารเม็ดนี่แหละครับ ก็คือหลายท่านหลายกูรูหลายคนเขาบอกเริ่มจาก ลำละเอียดลำอ่อนนะครับ แล้วก็ไข่แดงต้มสุก แต่ผมหาวัตถุดิบวัตถุดิบยังไม่ได้เลย ผมก็ลองทดลองอาหารปลา ไซส์เล็กนะครับ อาหารปลานิลชนิดลอยน้ำ ปรากฏว่า กุ้งเขากินนะครับ เขาก็เริ่มขึ้นมากินนะครับ ขึ้นมากินลอยเห็นแบบเนี้ยบนผิวน้ำ ผมก็คิดว่าโอ้คงประยุกต์ใช้กันได้นะครับ เพราะว่า นี่สิ่งที่เรามีเราสามารถเอานำมาใช้ได้นะครับ เลี้ยงปลานิลไปด้วยก็เลี้ยงกุ้งแล้วก็ให้อาหารเม็ดชนิด เม็ดเล็กนะครับ เขาก็ขึ้นมากินลอยมากินนะครับไหนดูนะครับลอยบนผิวน้ำ ไม่แน่ใจว่า กล้องผมจะจับภาพเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาบนผิวน้ำนะครับ โกโปรไม่รู้ว่าจะจับภาพเจอแล้วเปล่านะครับ จับภาพได้ไหมครับ ดูนะครับ อ่ามันผิวน้ำขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็มือใหม่กำลังลองผิดลองถูก ตอนนี้ก็กำลังมีโครงการขยับขยายไปก็คือจะต่อ น้ำ ปั๊มน้ำวนนะครับ ในถังเนี่ยให้มันเป็นเหมือนน้ำไหลนะครับ แต่ติดอยู่ที่ว่าผมไม่มีไฟฟ้านะครับ เลยต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็น แหล่งกำเนิดพลังงานนะครับ ก็คือกำลังหา ปั๊มน้ำกับปั๊มออกซิเจนนะครับ เพื่อให้วนอากาศในน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับกุ้งของเรานะครับ เพราะว่าน้ำเราเป็นน้ำนิ่งนะครับ เสี่ยงต่อ เสี่ยงต่อการเน่าและเสี่ยงต่อการ แบบเน่าเหม็นนะครับ เลยก็ต้องใช้ปัจจัยเพิ่มออกซิเจน แล้วก็ทำให้น้ำวนนะครับ และเติมจุลินทรีย์ อี เอ็ม เข้าไปเพื่อ กำจัดพวกตะกอนพวก มูลมูลปลานะครับขี้ปลาในสระเพราะว่าดูดมาจากสระนะครับ เพื่อให้เขา ไม่เน่านะครับ ครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปนะครับ อีกประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ รอรอรอดูว่าวิธีการเลี้ยงแบบนี้ เลี้ยงกุ้งใน บ่อซีเมนต์แบบนี้นะครับ จะทำให้จะ ก่อให้เกิด ผลผลิตเยอะแค่ไหนนะครับ รอชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ คลิปต่อต่อไปว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ